สวัสดีครับ เพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ของอุดรเซอร์วิสนะครับ วันนี้วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมปี หกสาม นะครับ วันนี้ เป็นวันสิ้นปีเป็นวันสุดท้าย แล้วเรามาทำการ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์แบบถอด สมองออกมาล้างนะครับ นี่ตัวนี้คันนี้ เอฟ ซี เรามาไกล เป็นคันสุดท้ายของปีของวันนี้ แล้วก็จะทำคันนี้เสร็จแล้วก็จะปีนี้ไม่รับแล้ว ปีนี้เราไปรับอีกปีหน้า อันนี้เป็นคันสุดท้ายของปี หกสาม ในวันนี้นะครับนี่ ปิดท้ายรายการด้วยการเปลี่ยนน้ำมันเกียร์แล้วล้างสมองนะครับ อันนี้ อ่ะ เอฟ ซี เรามาจาก ประจวบ เนี่ยนี่ครับนี่ถอดออกมาแล้วจะมีลักษณะนี้ เดี๋ยวเราจะได้ ดูข้างในมีอะไรมั่ง เดี๋ยวอาการยังไง เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะได้คุยอีกทีหนึ่งเพราะอันนี้เรามามาไกลมาไกลถึงที่นี่นะครับ อ่ะเราดูอันนี้นี่ช่างขี้เมาประจำอู่นะครับ เดี๋ยวเราดูว่าเดี๋ยวนี่ทำประจำ เปลี่ยนเลย อ่ะแอะออกมา <coughs> อันนี้ทำพิธีพิถันหน่อย วันนี้ เป็นคันสุดท้ายแล้ว แล้วลูกค้าตั้งใจตั้งใจมาไกล เดี๋ยวเราดู ทำให้ เนียบๆสักหน่อยหนึ่ง นะ ก่อนที่เราออกเราต้องมาร์กด้วยอ่ะหนึ่งสองสาม ถ้าตัวนี้จะใส่ผิดตัวไม่ได้นะครับ ต้องใส่ใส่เข้ามาตรง อ่ะดู แหมสกปรกเลยรถ เกือบสองแสนนะ
สองแสน
เกือบสองแสนกิโล
แสนเก้าแล้วตอนนี้
อ่ะถึงเก้าแล้วดูความสกปรกอ่ะ อืม มันแตกนี่แหละ อ่ะเสร็จเดี๋ยวเราจะได้ล้างแล้วอ่ะ ตอนนี้เรารื้อออกมาหมดแล้วเดี๋ยวรอล้าง ล้างอีกสักนิดนึง แล้วถึงจะได้ประกอบอ่าอันนี้มาจากที่ไหนครับ
จากประจวบคีรีขันธ์ครับ
อ่าจากประจวบแล้วออกจากประจวบมานี่ประมาณกี่โมง
ออกมาตอนตีสองครึ่งครับผม
ตีสองครึ่งก็เร็วเหมือนกันนะมาถึงนี่ก็ ยังไม่ไม่สายเลย
ครับ ครับผม
ครับอ่าเดี๋ยวเรา จะเราดูการประกอบเสร็จแล้วจะได้วิ่งทดลองอีกทีหนึ่งแล้วเราจะได้มาคุยกันอีกทีหนึ่งนะครับ
ครับ
ครับขอบคุณครับ